สวัสดีครับท่านผู้เจริญซึ่งมาประโยชน์ปัญญาวันนี้กลับมาพบกับสรุปสั้นๆนะครับสั้นมากๆของ Protozoa ใน phylum Apicomplexa นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับว่า phylum Apicomplexa นั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า apical complex นะครับเป็นชุดของออร์แกเนลแต่ว่าเรามาดูกันเลยครับว่า Apicomplexa เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเนี่ยคือเรามี intestinal Apicomplexa ทั้งไอตัว intestinal Apicomplexa เนี่ยมันก็จะไป เป็นแบ่งเป็น สาม ตัวนะครับ อย่างแรก อย่างแรก Cryptosporidium parvum มี oocyst ที่มีขนาด สี่ถึงหก นะครับ สี่ถึงหก ไมครอน เป็นวงกลมนะมีจุดสำคัญคือทำทำให้เกิด auto infection ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญของเอ่อ intestinal Apicomplexa นะครับ โดยเฉพาะในคนที่มี immunocompromise ครับเอ่อมันจะสามารถติดได้นะครับในน้ำที่สกปรกนะครับ ไม่ว่าจะการกินนะครับ หรือว่าการเอ่อการเล่นนะครับ ต่อไปครับ Cystoisospora belli นะครับ Cystoisospora belli จะมี cyst cyst นะครับที่ใหญ่ประมาณ ยี่สิบนะครับถึง สามสิบ ไมครอนนะครับ ใน oocyst เนี่ยก็จะพบว่าเป็นเป็นรูปลักบี้นะครับ เป็นรูปเหมือนกับว่า มี sporocyst นะครับอยู่ข้างในนั้น หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ตัวอื่นจะมี sporocyst ตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเออมีอีกอย่างหนึ่งคือ Cystoisospora เนี่ย fecal oral route นะครับ fecal oral ส่วน Cyclospora cayetanensis นะครับ Cyclospora มี oocyst ที่เป็นวงกลม แต่มีขนาดใหญ่กว่า cyst เอ่อ Cryptosporidium ครับ ประมาณ สิบ ไมครอนนะฮะ อันนี้ก็พบได้จากน้ำที่สกปรกเหมือนกัน คราวนี้ทั้งทั้งสาม intestinal Apicomplexa นี้จะทำให้เกิดเอ่อ watery diarrhea นะฮะ มีถ่ายเป็นน้ำนะครับ คล้ายๆกับอาการของอหิวาตกโรค นะครับ ประมาณนี้ เราไปดูต่อเลยว่า เอ่อ Toxoplasma gondii นะฮะ Toxoplasma เป็นเอ่อ tissue บวก intestine Apicomplexa นะครับ มันติดเชื้อได้จาก fecal oral route นะครับ โดย definite host เนี่ยก็คือแมวนะครับ แต่ว่าคนเนี่ยเป็นแค่ accidental host การติดเชื้อมีอยู่ สอง เฟสด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ acute infection นะครับ หรือเราจะเรียกว่า tachyzoites นะครับ tachyzoites อันนี้เนี่ยเอ่อ Toxoplasma ก็จะติดในเชื้อ macrophage นะครับ แล้วตัวเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะมี เป็นรูปร่างนะครับ คล้ายๆประมาณ เม็ดข้าวนะครับ โอเค ใน ส่วนของ chronic infection นะครับ ก็คือการติดเชื้อในระยะยาว เราอันนี้เรามีสิ่งชื่อเรียกว่า bradyzoites นะครับ bradyzoites หรือ chronic infection คราวนี้มันก็จะเกิด tissue cyst นะครับ tissue cyst เกิดขึ้นนะฮะ tissue cyst เกิดขึ้น มันก็จะเป็น cyst ที่มี bradyzoites อยู่ข้างในเยอะๆๆๆๆๆมาก ซึ่ง tissue ที่มันจะไปอยู่นะครับ ก็อย่างเช่น กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจหรือสมองก็ได้นะฮะ มีในซิสเนี่ยมี bradyzoid มากกว่า ร้อย ตัวนะครับ ใหญ่กว่า สิบ ไมครอนแน่นอน โอเคเอ่อใน ในการติดเชื้อ toxoplasmosis ที่สำคัญนะครับ Toxoplasma เนี่ยเป็นเชื้อฉวยโอกาสครับ มันใน chronic infection เนี่ยมันจะเกิด reactivation ได้นะครับ ในคนที่เป็น immunocompromised นะครับ AIDS นะฮะ ซึ่งการติดเชื้อเอ่อ opportunistic bradyzoites เอ่อ toxoplasmosis นะครับ มันมีตัวหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือ toxoplasmic toxoplasmic encephalitis นะฮะ toxoplasmic encephalitis คือเป็นการติดเชื้อ bradyzoites ในสมอง ถ้าเกิดว่าเราเอาไปผ่าน ซี ที เนี่ยจะมีมันจะมีรูปร่างคล้ายๆอย่างเงี้ย ข้างในเนี้ยเป็นข้างข้างในนี้นะฮะผมข้างในเนี้ยเป็นซิสนะฮะ แล้วอันนี้เป็น ซี ที ในสมอง มันจะมีสิ่งที่ว่า rim enhancing rim enhancing ring light นะฮะอาการที่สำคัญก็คืออาการชักครับ ถ้าเกิดว่าโจทย์มีบอกมาว่าเอ่อมีอาการชักแล้วเอ่อเกี่ยวกับแมวเนี่ยครับ ก็สามารถพอจะดูได้ว่าเป็นเอ่อพอจะดูได้ว่าเป็น toxoplasmosis ครับ โอเค ผมว่า OneNote ใกล้จะพังแล้ว ต่อมาครับเรามาดู blood Apicomplexa ครับ blood Apicomplexa ที่สำคัญ อันนี้จะมีตัวเดียวก็คือมาลาเรียนะครับ มาลาเรียมันก่อเกิดมาจาก Plasmodium นะครับ Plasmodium ถ้าเกิดเรามาดูสั้นๆนะครับ Plasmodium ก็จะมีอยู่สอง cycle ด้วยกันครับ อย่างแรกนะครับก็คือเอ่อ erythrocytic cycle นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นเอ่อสิ่งที่เอ่อเป็น reproduction นะครับ ใน sexual reproduction ในยุงนะครับ sexual reproduction ในยุงอ่าเราเริ่มจากการติดเชื้อในยุงก่อนเลยดีกว่า sporozoites จะเข้าผ่านยุง แล้ว sporozoite ก็จะเข้าไปติดเชื้อนะครับ ไปแบ่งตัวใน liver ใน liver เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งแบ่งตัวครับ ถ้าเกิดการแบ่งตัวที่ปกติก็จะเป็น schizont นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Plasmodium vivax นะครับ มันก็จะก่อให้เกิด hypnozoites ครับ มันก็จะเป็น sporozoite ที่ติดเชื้อนะครับ อยู่ใน liver เนี่ยนานมากๆนะครับ เป็นเดือนถึงปี แล้วก็จะก่อให้เกิดอาการที่เรียกว่า relapse malaria นะฮะ relapse malaria คราวนี้ครับ schizont schizont ที่มันแตกออกมานะครับจาก liver มันก็จะเข้าไปติดเชื้อในเม็ดเลือดนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่ม erythrocytic cycle erythrocytic cycle เนี่ยก็คือเอ่อการเกิด ring stage นะครับผ่าน asexual reproduction นะครับ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศทำให้เกิดเอ่อ ทำให้เกิด <coughs> trophozoite นะครับ เข้าไปเป็น trophozoite ออกมาเป็น trophozoite ที่มากขึ้นนะฮะ ส่วน sexual reproduction เนี่ย ring stage นะ มันก็จะโตขึ้นไปเป็น gametocyte แต่ gametocyte มันจะไม่ไม่เกิดการผสมพันธุ์ในร่างกายครับ มันจะเข้าไปสู่ยุงอีกรอบหนึ่งนะฮะ เข้าไปสู่ยุงอีกรอบหนึ่งเป็น gametocyte แล้ว sexual reproduction กลายมาเป็น sporozoites นะฮะ โอเค ดูตัวแรกกันเลยว่า ถ้าเกิดว่ามีเห็น แดงขาวน้ำเงินขาวแดงอยู่ตรงนี้แสดงว่ามีความสำคัญในประเทศไทยนะฮะ อย่างแรกครับ Plasmodium falciparum นะครับ มีจุดสำคัญก็คือมี ring form นะครับ ซึ่งมีโครมไอตัวจุดๆตรงนี้สองจุดนะครับ ซึ่ง ring form เนี่ยในมี double infection ก็ได้นะครับ มี multiple infection ใน เม็ดเลือดแดงเดียวก็ได้นะครับ gameto gametocyte เนี่ยจะมีรูปร่างนะครับ คล้ายๆกับกล้วยนะฮะ ต่อมาครับ Plasmodium vivax Plasmodium vivax เนี่ยจะไม่ค่อยเห็น ring form ครับ แต่จะเห็น trophozoite trophozoite เนี่ยมันจะเป็น ทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีรูปคล้ายๆอะมีบาครับ เราเรียกว่า amoeboid แล้วก็จะมีจุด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 ตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราเรียกว่า Schüffner Schüffner spot นะฮะ ต่อมาครับ Plasmodium malariae Plasmodium malariae เนี่ย อันนี้จะติดในภาคใต้นะครับ ภาคใต้ของประเทศไทย แล้วมันจะมี trophozoite ที่มี band form นะครับ band form ส่วนใหญ่ Plasmodium ส่วนใหญ่เนี่ยที่เหลือก็จะมี trophozoite เป็นวงกลมนะครับ แต่ว่า malariae เป็น band form Plasmodium ovale นะครับ Plasmodium ovale ก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยกลายเป็นวงรีครับ แล้วก็จะมีตรงปลายปลายปลายเหล่านี้ครับ เราจะมี fiber fibrous edge นะครับ แล้วอันนี้เราเรียกว่า fimbriation นะฮะ fimbriation ต่อมาครับ Plasmodium knowlesi นะครับ knowlesi อันนี้จะเป็นการติดเชื้อจากสัตว์สู่คนนะครับ การติดเชื้อจากลิงนะครับสู่คนนะครับ มี ring form เหมือนกันนะครับ มี ring form เหมือนกันนะฮะ โอเค งั้น เรามาดูวิธีการเกิดโรคนะครับของมาลาเรียกันดีกว่าว่า อะไรทำให้เกิดโรคได้บ้าง อย่างแรกเนี่ยก็คือไข้หนาวสั่นครับ ไข้หนาวสั่นเนี่ยอันนี้เอ่อเป็นจุดเด่นนะครับของมาลาเรียก็คือมันจะมีไข้ขึ้นนะครับ เป็นกะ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 ไป อันนี้เรามาดูกันก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าไข้ขึ้นทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไข้ขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เราเรียก quotidian มี Plasmodium falciparum กับ Plasmodium knowlesi นะฮะ Tertian Tertian ก็คือเกิดทุก สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้จะมี อันนี้จะมี Plasmodium falciparum อ่า ที่จริงเราเห็นว่า Plasmodium falciparum มีทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้เราเรียกว่า malignant tertian fever pattern นะฮะ โอเค เรามาดูกันต่อว่า tertian ปกติ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยมี Plasmodium vivax Plasmodium ovale นะฮะ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็จะมี Plasmodium malariae ครับ เรามาดูกันนิดหน่อยหน่อยว่าเอ่อ severe malaria เนี่ย Severe malaria หรือว่ามาลาเรียที่รุนแรง อันนี้ผม โอเค ได้ละ Severe Severe malaria นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า cytoadherence ครับ ก็คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจับ เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจับกับเม็ดเลือดแดงอันอื่นทำให้ ทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันอุดตันนะครับ เราจะเรียกว่า vascular occlusion แล้วมันจะทำให้เกิดกล้าม มันจะทำให้เกิดเนื้อเยื่อขาดเลือดขาดเลือดตามมาในทีหลังครับ โอเค ส่วนการป้องกันมาลาเรียนะครับ ก็มี A B C D ว่า aware awareness นะครับ เราต้องพึงระวังนะครับ bite prevention นะครับ ต้องไม่ให้โดนกัดนะครับ chemoprophylaxis นะครับ เราต้องใช้ยาในการป้องกันนะครับ diagnosis นะครับ diagnosis ก็คือการ ตรวจหาเชื้อให้เร็วไวนะครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็น Apicomplexa นะครับ แบบสั้นๆนะครับ สั้น สั้นสุดๆแล้วนะฮะ โอเค ถ้าเกิดหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ยังฟังมาถึงทุกวันนี้ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสามารถถามมาได้ตลอดนะครับ ก็สำหรับ สรุปสรุปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปก่อน สวัสดีครับ